โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมใน map ที่มีชื่อว่า Skyblock ไทคูณ นะครับ ผมก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลย แล้ววันนี้ผมก็มากลับมาอัดคลิปอีกแล้ว เย่เย่เย่ไม่น่าดีใจตรงไหนวะ โอเค ก็มีหลายอย่างให้อัปเกรดนะครับ เพราะว่าเป็น Skyblock คือ เออ โอ้ยค้างแล้ว โอเค คือคลิปซีซั่นนี้มันอาจจะแบบยาวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบมันอาจจะอัปเกรดเรื่อยๆนะ มันจะเป็น อี พี อี พี อันนี้ก็ อี พี หนึ่งเนาะ โอเค ผมก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆ ผมจะทำ อี พี สอง ต่อคลิปหน้านะ ถ้าไม่คลิปหน้าก็คลิปถัดไปเนาะ เพราะว่าผมก็มีแล้วเออหลาย map เนาะ หลาย map ที่ผมทำไว้ ไม่ดิ ผมจะทำแบบหลาย map map เนาะ ถ้าผมทำ อี พี สอง เดี๋ยวผมจะก็จะขึ้นข้างใต้คลิปเนาะ โอเค ก็มาดูกันเลยคลิปนี้ ผมไม่ได้พากแบบพากที่หลังนะ ผมพากสดระหว่างเล่นนะ นี่คืออะไร สีดำๆคืออะไร ไม่รู้อะช่างมันเถอะ ผมก็จะเล่นตามลูกศรไปก่อน เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่โคตรไม่มีอะไรเลย โอ้ย ขึ้นให้เติม Robux กูไม่มี Robux แล้ว หยดสาม เงินไม่พอ มีแค่สามร้อยอะไม่รวยเลย ต้องรวยเละ เข้าร่วมกลุ่ม ไม่ไม่ไม่ผมจะไม่ผมจะไม่มีวันเข้าร่วมกลุ่มเด็ดขาด ผมนี่อยากเข้าร่วมอะไงเนี่ย เข้าร่วมเลยไหมวะ ไม่ ไม่ไม่เราจะไม่เข้าร่วม โอเค เล่นแบบปกติเถอะ เนาะ อืม let's go อย่ามอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน วันนี้เป็นเงินที่ผมได้รับจากการที่ผมบริสุทธิ์จริงๆ เนาะ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้ มันแค่แบบ เออ มันอาจจะบั๊กก็ได้ ช่างมันเถอะ ใช่ กูยอมรับว่ากูเข้าร่วม ช่างมันนะไม่เป็นไร เพราะว่าผมจะได้การฟาร์มเร็วขึ้น การสร้างเกาะเร็วขึ้นนะ ผมจะใช้เล่นโดยไม่ใช้ Robux เลยนะ สัก อี พี ไม่ใช้เลย ผมจะไม่ถอนคำพูดเด็ดขาด เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็แบบตึงเอง เดี๋ยวมันก็เยอะขึ้นเอง ไม่เป็นไร เล่นไปเรื่อยๆ ผมเป็นหวัดนะตอนเนี้ย เป็นหวัด อืม เอาหญ้ามาสุนัข เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ๊อบ เงินสด เอาไปรองพื้น ผนัง ยังยังยัง เออ เอา เอาก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นบ้านหลังใหญ่ก็ได้นะ ที่ผมแบบดีที่สุดก็ได้ ต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ โอ้ย กูตก เกมแม่งค้างทุกคน โคตรเศร้า โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ไม่มีของอะไรที่เราถืออยู่ แล้วก็ของตกไม่มีเหมือน Minecraft นะ ช้ามากเลยตอนเนี้ย แบบผมทำได้ช้ามาก ต้องเร่งสปีดกว่านี้ละ นี่ อัปเกรด ไม่มีอะไรให้ก็อัปเกรดเลย ไม่ใช่ดี ไม่มีอะไรให้อัปเกรดแบบตรงกดข้างๆจะเป็นแบบที่อัปเกรดความไวหรืออะไรอย่างเงี้ย มาเล่นกับหมากัน มันมองตามเราด้วย โคตรหลอนอะอะไรคือ cooldown อะไรอะมันช่วยอะไรอะผมไม่รู้จริงๆนะทุกคน ไม่เป็นไรเราเราจะไปเล่นแบบ ไม่สนใจมันนะ หญ้า หน้าต่าง พื้น เอ้ยเพิ่งสังเกตว่าหญ้ามันขึ้นมาแล้ว ผมมีสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียวเหรอเพิ่งเล่นมาเนี่ย ไม่เป็นไร แล้วก็เอาชีวิตรอดได้ แค่ตัวเดียว เราคงทนอยู่แล้วทุกคนทุก อี พี ทุกคลิป เนาะ อืม เอาหญ้า โอ้ ผมจะอัปเกรดมั่วๆแล้วกันนะ ชั้นวางของ โคมไฟ สวิตช์ไฟ ผนัง เอาเงินไม่พอ จิตรกรรม จิตรกรรม ผมจะอัปเกรดแถวๆนี้ แต่ว่าขอกลับไปเอาเงินก่อน นี่คืออะไร มันคือที่อะไรนะทา ทาสีบ้าน สีบ้าน ผมไม่รู้ว่ามันเอา ผมไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนสีตรงไหนนะ เล่นไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวอนาคตผมก็ได้ใช้เอง โอเค หญ้าตรงนี้นิดนึง แล้วก็หน้าต่าง ดู ผมว่าผมขอกลับไปเอาเงินก่อนนะ จะได้อัปเกรดทีเดียวเลย แล้วแล้วก็หลังคา แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ ทีวี เปิดกันดีกว่า ยินดีต้อนรับ เชี่ย อะไรเนี่ย แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ โค้ด สรุปเราจะมาใส่โค้ดกันนะ หนึ่งแปดแปดสามศูนย์ L I K E S โอเค ผมจำได้นะ เมื่อกี้ map map bug เมื่อกี้ bug เราดูใหม่ หนึ่งแปดแปดสามศูนย์ L I K E S นะครับ ถูกนะ หนึ่งแปดแปดสามศูนย์ แล้วก็ L I K E นะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแป๊บ L I K E พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะ มั้ง ใส่ได้เงินมานิดเดียวเองอะโคตรกังเลยอะโค้ดอะโอ้โห แม่งใส่โค้ดอยู่ตั้งนาน เงินมานิดเดียว โอ้โห แม่งคุ้มไหมเนี่ย นี่มันภาพโมนาลิซานี่หว่า ผมไม่ได้ติดหน้าเขาอย่างนี้นะ หน้าเขาเป็นอย่างนี้เอง เป็นของ map map เป็นอย่างนี้เอง เลี่ยงลิขสิทธิ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดิ ตัวยังอยู่ แต่แค่เปลี่ยนหน้า โอเค ช่างมัน มาอัปเกรดเกาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปเอาเงินแป๊บ แป๊บเดียว แป๊บเดียว เงินสดคูณสอง no โอเค หยด มันคืออะไร ทำไมต้องมีคำว่าหยดด้วย ที่หยดเหรอ ไม่เป็นไร อัปเกรดเรื่อยๆได้ ว้าว เงินเยอะแล้ว เราโคตรซนเลยอะ เราจะอัปเกรดไหนต่อ อันนี้ เงินไม่พอ ไปเอาเงินแป๊บ นี่ไง เงินเราจะถึงหมื่น ผมต้องถึงล้านให้ได้เงินอะถึงจะรวย รวยเละตุ้มเป๊ะ โอเค เร็วอยู่ บล็อกมาเร็วอยู่ เป็น เป็นร้อย หลักร้อยละ หลัก หลักร้อย เก้าร้อย จุด แล้วก็ไปเอาเงินตรงนู้น นี่ ผมเมื่อไหร่ผมจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ อยากได้ ที่สุ่มมันอยู่ตรงไหน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ แบบเนี้ย แบบ Skyblock Tycoon เนาะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย ที่สุ่มสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงไหน อันนี้คือมันใช้ Robux อะ ก็เงินสด พอ พอเท่า อันนี้ นี่คืออะไร ที่นี่ที่ไหน ที่ที่ไหนนี่ อันนี้คือประตูอะไรไม่รู้ โอ้ มี obby ให้ด้วย ข้างบนน่าจะมีเงินเยอะ มีซอมบี้ no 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 อย่ามาหาผม มันก็กากเหมือนกันนะซอมบี้มันขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้ว เว้ย ตก โอเค กระโดดขึ้นไปเลย easy ง่ายๆ โอ้ ซอมบี้จะกระโดดขึ้นมา no ไม่มีอะไร เหยียบปุ๊บ ไม่ได้เงิน เออ ไม่ได้ที่อะไรเลย คือผมต้องการอะไรก็ได้ที่ผมขึ้นมาแล้วมันต้องมีของรางวัล แต่ไม่มีกระโดดลงไปแม่งเลย ฝั่งนู้นซึ่งผมก็จะไม่เชื่อ อันนี้คืออะไร ดาบทอง ไม่ได้ เรายังไม่ได้ปลดล็อกดาบนี่หว่า ต้องปลดล็อก น่าจะต้องที่เกาะของเราก่อนนะ ต้องปลดล็อกที่เกาะของเราก่อนถึงจะได้ดาบอันนี้นะ ฐานฐาน อ๋อ เกาะของผมอยู่นู่น กลับเกาะกัน อันนี้ผมยังไม่รู้ เดี๋ยวอนาคตผมค่อยมาอีกรอบ อันนี้แค่มาสำรวจเฉยๆ ไม่ได้มาสำรวจดิ มาเล่น obby ด้วย แม่งซนวะกูเนี่ย อืม ตอนนี้ก็รอไปแม่งแปดนาทีละ รอคลิปไปแม่งแปดนาทีละ อันนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะ อืม ตอนนี้ภาพก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอาของ แล้วก็เปิดประตู เข้าไปเลย เมื่อกี้แม่งหน้าจอแม่งบั๊กบ่อยมากเลย ผมต้องกดตรงรูป Roblox เพื่อมันหายบั๊ก แล้วก็กดออก โอเค เริ่มแม่งสวยละ เริ่มสวยขึ้นละ พื้น นี่ แต่พื้นมัน generate มาแค่นี้วะ โอ้ เงินไม่พอต้องเติม Robux เหรอ ผมไม่มี Robux no ไม่มี Robux แล้วก็ไปเอาเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปอัปเกรดต่อ ไม่ง่วงมากเลยวะ ตื่นมาแต่เช้าเพื่ออัดคลิป แล้วก็อัปเกรดผนัง แล้วไงต่อ ตรงนี้ อืม เงินไม่พอ เออว่ะ ผมต้องไปเอาเงินลืมลืมลืม โคตรเซเลยตอนเนี้ย นี่เอาเงินสดนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ เงินพอแล้วซื้ออันสีแดงก็ได้ ชิงชิงซื้อแล้วนี่ไงอัปเกรดตรงเนี้ย นี่นี่ผนังอย่างนี้นะครับ แล้วเอาสีแดงเพราะผมมีอยู่แค่สีเดียว ไม่ดีสองสี สีเริ่มต้นที่มันให้มา แล้วก็สีที่ผมซื้อใหม่อะเมื่อกี้ อัปเกรดต่อ ไปกันต่อ โว้เงินกูไม่พออีกแล้ว เงินแม่งหมดเร็วมาก สาเหตุที่ผมเดือนนี้แม่งกินมาม่าบ่อย ปิดไฟนะครับ เปลืองค่าไฟไม่อยากจ่ายค่าไฟเยอะนะฮะ เปรี้ยวเงินกันทุกคน ว้าว ใกล้เสร็จแล้วบ้าน แม่งอาจจะมีหลาย อี พี วะ ถ้าหากว่ามันเยอะนะเกาะเนี้ย ถ้าเสร็จเกาะนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยจบ อี พี แหละ ไม่ดิ อีกเพิ่มเติมอีกนึงคือพาสำรวจเกาะแล้วก็พาสำรวจทุกที่เนาะ แบบเป็นการสำรวจสถานที่ที่ยังไม่เคยไปเนาะ โอเค แล้วก็อัปเกรดรูปปั้นตรงนี้ ไม่ได้ เงินไม่พอ ชีวิตโคตรแซด แล้วจะแบดได้ไงวะ เอาเงินตรงนี้สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นเก้าพัน ตอนนี้มีอยู่สี่หมื่น โอเค เหลือสองพันละ อัปเกรดไม่ได้เงินไม่พอนะฮะ ไม่ มันไม่อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยอะ โมนาลิซาน่าเศร้า มา โอ้โห ผมเดินชนนะอีกนึกว่าเป็นประตูเปิดได้ นี่ เมื่อกี้ก็สวย การเกิดใหม่จะเปิดตัวในอนาคต แปลว่าผมก็ทำได้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ดีก่อนเนี่ย เนี่ยข้างบนตรงนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย ที่ผมชี้ ได้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรอเนี่ย ไม่นะ โคตรช้าเลย ทำมาตั้งนานนะ ไม่เป็นไร เราจะสู้ชีวิตต่อไปนะฮะ โอ้โห ปิดทีวีเถอะ ผมขอร้อง ปิด เอ้ย ดี เราก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าเกาะมันจะเต็มแบบ เต็มนิดนึงอะก็ยังดี เออ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ก็คือ แล้วก็ไม่เติม Robux สิ ผมจะไม่เติม Robux สัก อี พี จะไม่ถอนคำพูดนะ จะไม่เติม Robux สัก อี พี เลยในแบบนี้ แต่ map อื่นไม่นับนะ แค่แบบนี้ อันนี้มันตกอ่ะ ดันเข้าไปได้ไหม อยากดันเข้าไปมากๆ เออ เพื่อน ช่วยหน่อยได้ไหม ไอหมีที่อยู่ข้างๆตัวผม เนี่ยมันไปไม่ได้ ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ หมามันช่วยอะไรผมอยากรู้อะ มันแค่มองตามเรา แล้ว แล้วก็ไม่รู้หัวใจขึ้นตรงหมาแค่นี้หรอ หรือว่าไง หรือว่ามันช่วยอะไร เพิ่มบูทเงินคูณสองอะไรไหม ไม่รู้ ตรงนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว เป็นแบบเป็นเงินเป็นพัน เป็นพันละ เป็นหมื่น เป็นพันหมื่นแล้วมั้ง อืม เงินสด กล่องที่มัน drop เงินมามันจะจะเป็นพันละ หลักพันละ ใช่หลักพันสามพัน มากสุดก็สามพันมั้ง สี่พัน โอเค ผมไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าอย่าไปสนใจกันเลยดีกว่า เราจะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเนาะ โอเค แล้วก็เอาเงินตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้มันขึ้นมาตรงไหนวะ ไม่รู้อะ โอ้ย ลงมาละ จรวด จรวดไปดาวอังคาร มันลงมาหรือมันขึ้นมาวะ ช่างมัน มาฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะแบบ จนกว่าของเราจะฟูเยอะๆ อืม โอเค มืดแล้ว มืดเร็วมาก เอาเงินสดกัน เนี่ยแม่งมืดแบบมืดเร็วเกินไป มีอยู่แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสามบาท รวยเกิน รวยเละ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะ ถ้าอัปเกรดบ้าน มีอยู่แสนหนึ่งแล้ว วู้ฮู้ อัปเกรดบ้านต่อไป ไปกันต่อ โอ้ย่า โอ้ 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 ผมจะเดินไปไหนวะน่ะ แล้วผมจะเดินไปทำไมครับ เพื่ออะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฝึกมา เล่นแบบจริงๆจังๆละ ไม่ ไม่ติดเล่นนะ ไม่ติดเล่นละ อัปเกรดต่อเลย เย่ วู้ นี่คือลงรถเหรอ มีลงรถจะขับรถไปไหนวะน่ะ อยู่แค่เกาะสกายบล็อกเอง ขับรถตกเกาะดิ <laughs> คือไหนรถ หรือว่าต้องอัปเกรดต่อ มันเปิดยังไง เข้าไปยังไงอะ <laughs> ตรงนี้โอ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นไปวะ ถ้าขึ้นไปมันจะเท่กว่านี้ อันนี้คือประตูลงมา อันนี้คือดาบ ไม่พอผมอยากได้ดาบอะ จะสุดดาบที่ฆ่าซอมบี้ที่ผมไปเกาะออบบี้เมื่อกี้ใช่ไหม อาจจะไว้ฆ่าซอมบี้ก็ได้ เงินสด เอาเงินสดแล้วก็ไปอัปเกรดดาบนะครับ ไม่ใช่ดิ เอาไปเอาดาบ ดาบเล่มหนึ่งนะครับ ดาบเริ่มต้น เออ ดาบโคตรง่ายเลย โอเค อัปเกรดต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าเพิ่งมาบ่นตอนนี้ ผมผมจะจบคลิปละ อีกนิดเดียวนะฮะ ก็สามารถรับชม อี พี สอง ได้นะ ผมก็จะอัปเกรดอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เกรดอีกหน่อยหนึ่งมานั่งรถ นี่ไงรถสุดเท่ อ๋อ เป็นโมเดลโชว์รถนี่หว่า ไม่ใช่โมเดลขับ ไม่ใช่ที่ขับรถ มันขับไม่ได้ อือหือ โคตรง่วงเลย คือทำไงต่อ ไม่มีแล้วหรอ โอเค ถ้าหากว่าอย่างนั้นแล้วก็เจอกัน อี พี สอง ครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย หาท่าแป๊บ นี่ไง ท่าบ๊ายบาย บาย